สวัสดีค่ะ เช้านี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปให้อาหารแพะกันนะคะ หลังจากที่เอาที่นอนเอ่อของฝากจากเนียบให้ตากับยายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่คอกแพะกันเลยจ้า ให้รู้กันเลยว่าเวลาเราไปถึงตอนเช้าเนี่ยอาการเขาจะเป็นยังไง ไม่อยากจะยกกล้องสูงเดี๋ยวโดนคนอื่น จากถนนใหญ่ลงไปคอกแพะเราก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณสักห้าสิบเมตรได้อยู่ ประมาณนี้แหละ ห้าสิบหกสิบเมตรนะคะ เมื่อวานพ่อเอากันสาดลง เอามุ้งกันยุงลง แต่ไม่รู้ว่ากันยุงออกหรือว่ากันยุงเข้านะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะพ่อ
กันทั้งออกทั้งเข้า
อืม มันค่ำแล้วก็เลยไม่รู้กันยุงออกหรือกันยุงเข้า อ๋อ พ่อจะเอารถเข้าบ่
อืมเอาอาหารลง
นู่น ได้ยินเสียงแล้ว ขนาดอยู่ในรถยังได้ยินเลย เรียกใหญ่เลย มาแล้ว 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 เออ มาแล้ว มาแล้ว เบลล่าครับ แล้วโคแล้วโคครับ <laughs> คอรอตัวนี้คอรอไหมแล้วโคแล้วโคอยู่ไหนแล้วโคแล้วโคตัวนี้เบลล่า ล็อกโค ล็อกโค ล็อกโคเอ้ย คอโลเท่าแล้วแม่อย่าห้อง <laughs> เบิดเวลาเล่นน้ำแล้วแม่เท่า โอ้ยเธอกระได เท่า เท่าก็อยู่สมเท่าเลยแม่ ใหญ่แล้วแม่เอออย่าอ่อนหลายเท่าแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ คอละ <laughs>
ใครไม่ได้ลักลงอีกบอกมั้ย ฮะ ไม่ได้ลักลงบอก
วันนี้ไม่มีใครแอบหนีเที่ยว เมื่อวานแอนนา แอนนารักหนีเที่ยวเมื่อวานเนี่ยไหม
โมงเข้าเวลาแล้วบอก
แม่เบลล่าเพิ่น ผสมนาสิติดอยู่ค่ะเบลล่า ล็อกโคล็อกโคล็อกโค ห้องนี้มีล็อกโคกับอาโน พวกเธอไปจูบกันยังอยู่หันแม่ ไปหยอกกันยังน่ะ ล็อกโคขี้ดื้อ เดี๋ยวมาให้กิน เดี๋ยวมาให้กิน ใจเย็น เบลล่าใจเย็น
กินกิน
ยุงกัดติล็อกโค
เอาไปเอาไป
ได้ตนไหม
ไป
ยุงกัดไหม เดี๋ยวหาเวลาเฮ็ดคอกให้ใหม่ ล็อกโคสี่เดือนเต็มนะคะ สิ้นเดือนก็จะห้าเดือนเต็มละ ถ้าได้ปีหนึ่งก็เลิกอ้อนได้แล้วนะล็อกโคนะ ถ้าปีหนึ่งนี่เลิกอ้อนนะ เลิกเรียกแม่ได้แล้วนะ นี่แอนนากับ แอนนากับโคล่าสองแม่ลูก เจ้าอาโนตัวผู้เราแยกออกนะ เพราะว่าอาโนมันก็โตแล้วนะคะ โตแล้วห้าหกห้าเดือนอะ แล้วโคสี่เดือนอาโนก็ห้าหกเดือน พอตัวเมียเป็นสัตว์มันก็อยากจะ ผสมพันธุ์นะคะ มันก็อยากจะผสม แล้วก็กลัวมันจะเป็นเลือดชิดก็แยกออก ถ้าตัวผู้เอาไว้อยู่กับตัวผู้ด้วยกัน มันก็จะชนกันอะ ก็เปลืองห้องขังหน่อย เปลืองห้องแยกหน่อย นะ ต้องหาเวลาทำคอกเพิ่ม พ่อกับแม่ก็แว้นเก่งนะ วันๆไม่รู้ไปไหนต่อไหนบ้าง ก็เลยยังไม่มีเวลาทำคอกให้ ยุ่งหลาย ยุงเยอะนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอามุ้งลงนี่ขังยุงไว้ใส่ลูกด้วย เราต้องเอามุ้งลงประมาณสี่โมงเย็นน่ะ ถ้าลงหลังสี่โมงเย็นมันก็คือแบบยุงมันเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ แต่ก็ดีดีกว่าไม่เอาลงอยู่ ยุงจะเยอะไปจนถึงช่วงประมาณทุ่มกว่าๆ เอา เอาดู ดู เออ ก็ยังจะไปแย่งกันกินทำไมจะเบียดกันทำไมล่ะเนี่ย อืม เอาดู แม่กับลูก พ่อเอาเอาข้าวโพด ข้าวโพดหมักแล้วก็นั้นมาให้มันสิ
มันกินมีเหมือนอย่างกลกกลก
ก็ไปผสมในเฝือ พอดีมาก็หมดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ